สวัสดีครับ พี่ๆน้าๆทุกท่านวันนี้จะมารีวิวอุปกรณ์การดักพังพอนนะครับอุปกรณ์การดักพังพอนก็จะมี คืนดักพังพอนนะครับผมคืนดักพังพอนของผมก็จะมีอยู่5หลังนะครับเป็นชุด5หลังนะครับผมชุด5หลัง1 2 3 4 5ชุด5หลังนะครับ แล้วก็แต่ละหลังจะมีอยู่6บ่วงนะครับ1 2 3 4 5 6เป็นงานเอ็นนะครับเป็นงานเอ็นต่อด้วยสาย PE นะครับ ไม่ขาดง่ายนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะขาดเลยนะครับติดนี่อยู่ล็อกแน่นอนครับผมเพราะว่าเป็นคำนวณสูตรมาเรียบร้อยแล้วครับชุดเดี๋ยวผมจะบอกราคาไปเลยนะครับชุด5หลังนี้ ราคารวมส่งนะครับเก็บปลายทางได้นะครับ650 บาทครับผม650 บาทรวมส่งเลยนะครับ650 บาทหรือท่านใดจะสนใจทั้งชุดเลยนะครับทั้งชุดหนึ่งก็จะมี เนี่ยครับคันดัก5หลังลำโพงแล้วก็ memory ครับผมชุดนี้ 1,300 บาทครับผม 1,300 บาทพร้อมส่งนะครับ 1,300 บาทพร้อมส่งเดี๋ยวผมจะมา ดักให้ดูนะครับ การดักพังพอนเราต้องรู้ก่อนนะครับ ว่าแถวนั้นมันมีพังพอนนะครับมีพังพอนแต่ตรงเนี้ยเพื่อนผมมาบอกว่าเห็นวิ่งข้ามถนนไปกินไก่ของเพื่อนผมนะครับก็เลยจะมาดักเพราะว่า ไปกินลูกไก่เพื่อนผมหลายตัวแล้วนะครับวิธีการดักก็ง่ายๆครับ มันจะวิ่งออกมาทางป่าเนี่ยครับผมมองดูแล้ว ผมเห็นทางมันอยู่มันจะข้ามไปนู้นนะครับมันจะข้ามเพราะว่าทางข้ามมันมีแค่2ทางมันจะข้ามฝั่งทางเนี้ยมันมีร่องน้ำอยู่มันจะกระโดดข้ามร่องน้ำไม่ได้มันต้องข้ามตรงสะพานนะครับ ดักก็ เนี่ยครับ แล้วก็ เปิดเข้าไปเลยนะครับ ให้ห่วงเนี่ยห่างพื้นอยู่ประมาณ3 นิ้วนะครับอยู่แค่นี้เองครับ นี่ครับจะวิ่งมาทางนี้เราก็ไม่ต้องไปใส่ที่รกมากนะครับ ไม่ต้องรกมากนะครับใส่อยู่ประมาณนี้นะครับ ใส่อยู่ประมาณนี้ห่างขึ้นประมาณ3 นิ้ว นะครับ อย่างที่สองก็ผมก็ว่า เราคำนวณโดยสายตาเลยนะครับว่ามันต้องมาทางนี้แน่นอนนะครับ นี่ครับ แต่ผมทำเลไว้เรียบร้อยแล้วครับทำหมายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ มันจะวิ่งมาประมาณ3ทางนั่นนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมกันไว้นิดนึงแค่นั้น นี่ครับอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เสียงเราก็เปิดเลยนะครับ เสียงตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเปิดเสียงเสร็จเนี่ย เราก็หาใบไม้ปิดไว้นะครับ หาใบไม้ปิดไว้ให้มิดชิดเลยนะครับให้มิดชิดเลย เพื่อไม่ให้พังพอนเห็นลำโพงก่อนที่มันจะวิ่งมาติดนะครับ แค่นี้เองครับการดักพังพอน ครับท่านใดเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน ท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 065 346 0155 ID line ก็ 065 346 0155 นะครับ ทักมาทางไลน์ก็ได้แล้วครับหรือโทรมาสอบถามได้นะครับผม ได้ผลแน่นอนครับขอให้มีตัวนะครับได้ผลแน่นอนคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ